Surprise, motherfucker.
โอ้โห มีสองคน สังคม พับจี มันร้ายแรงอย่างเงี้ยเหรอ ลงเมืองใหญ่ไม่ได้ นิวบี้ต้องลง ต้องลงหมู่บ้าน โอ้ยหมดสิ้น เดี๋ยวแล้วมันยิงกันแล้วเหรอ เอ้า มันไปไหนวะ ขึ้นรถ เฮ้ย มึงจะหนีไปไหน
กูถามว่ามึงจะหนีไหม
เอ้ย เสือกหลบแล้วขึ้นรถหนี
มึงจะหนีไหมมึงจะหนีไหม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 
เฮ้ยฝนไม่ตกไม่พักเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายยังอะตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว คนต้องมาเก็บของ คนต้องมาเก็บของ มันต้องวิ่งมา มันจะมาเก็บของ มันจะมาเก็บของคอยดูคอยดู เอาปะวะ โอ้ยงั้นมาแล้วมาแล้ว เบ้งเอ้าไม่โดนโธ่ โถเสือกพลาด เล็งรอเป็นวัน เฮียจริงด้วย อุ้ย อย่าเพิ่งเสือกตอนนี้ได้ไหมขอขอยิงเยี่ยนี่ก่อนได้ไหม โอ้ เรื่องแค่นี้ก็ไม่หวั่นบอกเลย <laughs> แม่งไม่ตาย เฟียง เฟียง เฟียงเฮ้ยมึงไปไหน เฟียง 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 โอ้เพิ่ง เฟียง ปกติอะไรโอ้โห เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหเยอะไอ้เหี้ย โอ้โหทำไมคนลงตรงนี้เยอะจัง เปลี่ยนหน่อย ใช้วิธีชาญฉลาดวิ่งไปทางนู้นดีกว่า มีคนวิ่งออกขวา ฉันไม่สนฉันจะวิ่งไปตรงๆ เดี๋ยวยิงนะ ไม่มีปืน ปืนปืนปืนนี่ไงนี่ไง มีอาวุธไปต่อกรละ มาสู้เลย หนึ่ง เฮ้ย โหโอ้โหปืนที่อะไรวะนะไซก้า ทำไมมันไม่ตายอ่ะ โอ้โหนิดเดียว นิดเดียว ตาเดียวพอละ ตาเดียวพอเลิก โอ้โหทุกคนมันหาย หายจากเครื่องดิ โอ้โหไม่ใช่ย่อยเนี่ยไม่ใช่ย่อยเนี่ย เยอะจังวะ เอาดิเบต แม่งมีแต่ลูกซอง เอาแล้วเอาแล้วปากกา ไม่หรอกแต่ลูกซอง วิ่งใส่ <laughs> อะไรวะนะ โหซ้ายมีโคตรใกล้ซ้ายโคตรใกล้ อย่างน้อยกูก็ได้ยิงแล้ววะ เอ็ม สิบหก อยู่หน้า อุ้ย อย่าขอเด้ โอ้ โดนได้ไง ไม่อยากจะเชื่อ ข้างบนแน่นอนข้างบน เดี๋ยวข้างบน มีเสียง เอฟ ซี หลุดด้วยเนี่ย ทำไมเหมือนมันอยู่กันสองคนเลยวะ อ๋อไม่เขายิงสู้กันอยู่ สัตว์สึกอยู่ข้างบน อู้
เล็กมึงมาทำไมผมรักนอยครับมึงจะหนีไหมผมรักนอยครับกูถามว่ามึงจะหนีไหมมึงจะหนีไหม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 